คนเคยเสนอไปผมเห็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ มีคนเสนอไป แต่มีให้มาตรา 45 ที่เขียนว่าให้พระภิกษุนะครับ เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา กฎหมายอาญาเราก็กลับไปดูที่มาตรา 1 วงที่กฎหมายเขาเขียนไว้ ว่ามันไปใช้เป็นบุคคลธรรมดา แต่ไอ้คำเจ้าพนักงานเนี่ยแค่มาตรา 147 สมมติเฉยๆนะท่านว่ายักยอกเนี่ยเราติดคุก 20 ถึงจำคุกตลอดชีวิต แต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับ มันจำคุกไม่กี่เดือนไม่กี่ปี แล้วก็จำคุกไม่เกินแค่ 3 ปี ปรับไม่กี่แสนเอง อย่างเงี้ยครับ แต่ความเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยมันมีข้อดีที่บางท่านบางรูปเนี่ยท่านห่วงว่า ถ้าวันหนึ่งถ้ามีคนดูหมิ่นดูถูกท่านนะครับ ท่านก็ใช้อำนาจตรงนี้แจ้งความดำเนินคดีได้ อันที่สองหมายความว่า กรณีเขาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานอย่างนี้ครับท่านคือกฎหมายก็คุ้มครองอยู่นะ คุ้มครองท่านเจ้าอาวาสคุ้มครองไวยาวัจกรในฐานะที่เราเป็นเจ้าพนักงานนะครับ อย่างเงี้ยก็อันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับท่าน แต่ก็ฝากท่านนะครับเผื่อ บรรยายวันนี้เสร็จเดี๋ยวท่านพ่อครูหลวงพ่อจังหวัดหลวงพ่ออำเภอเมืองนะครับไม่เจอกันอีก เพื่อโดนย้ายนะครับแต่จะให้กล่าวโทษผมบอกท่านตรงๆก็คือว่าผมไม่กล่าวนะครับ ก็ต้องใช้พระหรือบุคคลอื่นนะครับ คือถามว่าเราขัดขืนไหมก็เราขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาแต่ก็ไม่เป็นไรนะท่านเมื่อเหตุการณ์ มันมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับท่านเพราะว่า ที่ผ่านมาผมเคย ยื่นหนังสือลาออกอยู่ประมาณเกือบ3 รอบแล้วแต่คราวนี้เมื่อเสนอท่านผู้ว่านะครับท่านไม่เห็นด้วยและท่านบอกว่าอายุยังค่อนข้างเยอะอยู่อายุยังน้อยแล้วก็เลยบอกว่าให้ช่วยราชการไปก่อน แล้วก็มีครั้งที่2ที่3ส่งไปถึงพุทธชาติท่านก็บอกว่าเดี๋ยวให้ช่วยราชการก่อนบอกว่าการทำงานบางอย่างเนี่ยบอกท่านครูบาอาจารย์ว่ามันก็มีปัญหานะครับแต่ว่าขอความเมตตาท่านนิดหนึ่งว่าเมื่อมีปัญหานะครับเราต้องช่วยกัน ถ้าเราผลักภาระ ว่าให้คนใดคนหนึ่งทำนะครับให้สำนักพระพุทธ เรื่องอำนาจหน้าที่คือเราไม่ได้เกี่ยงว่าอำนาจหน้าที่มันไม่ได้มีอะไรแต่หมายความว่าเขาให้อำนาจเท่าไหร่แล้วก็ทำแค่นั้นแต่ว่าหมายความว่าพระสงฆ์ พระคุณเจ้าของเราทุกรูปนะครับในฐานะวันนี้พูดในฐานะพระเผยแผ่นะครับ ต้องช่วยกันก็คือว่าความสามัคคีนะครับ คือเวลาเราจะคัดค้านอะไรนะ ผม